ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ ห้าแรงสี่โพนะครับสามสิบหกร่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพันกันนะครับผมก็จะใช้ แบบหนึ่งแปดนะครับ ก็จะพันบนเหมือนเดิมนะครับบนแบบไม่ตัดต่อนะครับ ตัวนี้จะพันสามสิบสี่รอบนะครับ แล้วก็จะลงตรงช่วงนี้นะครับ ที่จริงตรงไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะเริ่มต้นจาก จากร่องนะครับจากตรงนี้นะครับ สายออกนะครับ แปดมีคนถามเหมือนกันถ้าหลวมไปหรือแน่นไป มันจะเกิดผลไหมนะครับเกิดนะครับเกิดผลนะครับถ้าหลวมใส่รอบไม่ไม่พอหลวมนะครับมันก็จะกระแสสูงนะครับ แต่ถ้าใส่รอบเกิน แน่นอน ลงไม่ได้แน่นอนนะครับแน่นนะครับ ครับคอยหนึ่งแปดเราก็จะได้มาอย่างนี้นะครับต่อไปเราก็จะเป็นคอยหนึ่งสิบนะครับ แล้วก็เอา แบบฟอร์มมาทาบแล้วก็ ดึงขึ้นมานะครับคล้องนะครับ ก็พัน สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสองสามสามสามสี่ ได้มาแล้วก็รีดลงนะครับ ครับนี่เราได้สองคอยมานะครับเราก็จะ ทีนี้เราก็จะลงคอยเดียวนะครับ ลงคอยเดียวตรงนี้นะครับ เราจะวน ซ้ายนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็แบบทาบนะครับรูดมานะครับ สองสามสี่ห้าหก ครับหลังจากที่เราได้มานะครับผมก็จะพลิกพลิกคอยลงอย่างนี้นะครับ ก็รีดลวดนะครับ เสร็จแล้วก็ลงต่อลงมาจาก จากคอยหนึ่งสิบนี้นะครับ ครับลงต่อลงมาเลยนะครับ ให้มันชนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วค่อยๆแบ่งลงนะครับหนึ่งสองสามสี่ นับไปแปดร่องนะครับ เว้นไว้หกนะครับ เว้นไว้ข้างในหก นับไปแปดร่องนะครับ ลงเลยนะครับ เราจะพันสี่มุมนะครับ วนไปสี่มุม มุมหนึ่งสองคอย มุมหนึ่งหนึ่งคอยนะครับ สองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ จะได้สี่มุมพอดีนะครับ นะครับ แล้วก็ดัดนะครับ ดัดค่อยๆแบ่งดัดนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็แบ่งลงนะครับ จะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับ หรือใครมือแข็งก็หักหมดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะเจ็บนิ้วนะ ตรงอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็จะโค้ง slope ดีนะ ต่อไปเราก็จะลงชุดต่อไปนะครับ ลงคอยต่อไปนะครับ ตรงนี้วัดแบบนะครับ แล้วก็พันไป เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เราไม่ต้องพลิกนะครับ ตัวนี้ผมลงไปเลยนะครับ ที่ผมลงแบบนี้สามชั้นนี่เพราะว่า ผมไม่อยากตัดต่อนะครับ ผมจะลงวนไปเลยนะครับ ถ้าเราตัดต่อเราก็ลง สองคอยหนึ่งคอยสองคอยหนึ่งคอยนะครับสองคอยตัดหนึ่งคอยตัดนะครับ แล้วก็สองคอยหนึ่งคอยสองคอยไล่ไปจนครบสิบสองชุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาต่อเอา ต่อเป็นหางหางหัวหัวหางหางหัวหัวนะครับ แต่แบบนี้ก็ วนไปเลยนะครับ ไม่ต้องต่อไม่ต้องตัดต่อนะครับหนึ่งสองสามสี่ สองสี่ หกเว้นไว้หกนะครับ ลงหนึ่งแปดนะครับ ครับลงเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะลงหนึ่งแปดนะครับ เอ้ยหนึ่งสิบนะครับ ตัวทีครับ สองคอยนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งสิบ เราก็จะลงตรงนี้เลยนะครับ ที่เหลือไว้ร่องเดียวนี่นะครับ ก็จะมาชนกับตัวหนึ่งแปดตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้มาสองคอยนะครับ แบบนี้นะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ดัด นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ สโลปแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะลง คอยสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ เฟสที่หนึ่ง ทีนี้เราก็เป็นคอยสุดท้ายของเฟสที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ วัดแบบนะครับ วัดแล้วก็รูดมานะครับ จับแล้วก็นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับ เราต้องมีสสมาธินะครับ เวลาเรานับ เดี๋ยวลงรอบนะครับ ลงไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะพลิกนะครับ พลิกแล้วก็รีดลวดก่อนนะครับ แล้วก็ลงนะครับ ถ้าเรารีดลวดมันก็จะลงง่ายนะครับ แล้วก็ลงทีละน้อยนะครับ อย่าลงเยอะนะครับ ลงเยอะแล้วมันจะไป ร่องมันเล็กนะครับ จะไปเบียดกันนะครับ ลวด เสร็จแล้วลงไม่ได้นะครับ ลงได้แต่ว่ามันก็จะบางทีมันก็จะไม่เป็นระเบียบนะครับ ลวดมันจะไขว้กันนะครับ นะครับก็ได้มาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะเสร็จเฟสหนึ่งไปแล้วนะครับ ได้ครบนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ สี่มุมตรงข้ามกันนะครับอันนี้สองคอยนี่สองคอยนี่หนึ่งคอยนี่หนึ่งคอยนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สี่ชุดที่เจ็ดชุดที่สิบนะครับเฟสที่สองนะครับเราก็จะลงตรงนี้นะครับต่อเฟสที่หนึ่งนะครับทับทับเฟสที่หนึ่งลงมานี้นะครับตัวนี้ก็จะลงหนึ่งแปดนะครับหนึ่งสิบเราก็จะลงตรงนี้นะครับร่องนี้กับร่องนี้นะครับผม เรามาพันหนึ่งสิบเลยครับ นะครับเฟสที่สองเราก็ได้มาสองคอยนะครับหนึ่งแปดหนึ่งสิบนะครับต่อไปเราก็จะลง คอยต่อไปนะครับเป็นคอยเดียวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับลงหนึ่งแปดนะครับแล้วก็จะวนลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วนมาซ้ายนะครับทีนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ออกมาตรงร่องนี้นะครับนี่นะครับ วนไปอย่างนี้นะครับออกมานี่นะครับ นี่นะครับลงเสร็จเราก็จะได้แบบนี้นะครับวนมานี่นะครับ สายออกมานี่ต่อไป เราก็พันสองคอยนะครับ ต่อไปก็จะลงตรงนี้นะครับ ลงร่องนี้นะครับ ลงร่องนี้แล้ววนโค้งมานี่นะครับ ลงตรงนี้นะครับ นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ นี่นะครับ ลงนี้ หนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราลง สองคอยหนึ่ง แปดหนึ่งสิบนะครับเสร็จมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะลง ตรงนี้นะครับเราก็จะเหลืออยู่แค่ร่องนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันก็จะไปสุดตรงนี้พอดีนะครับ เราก็จะวน วนซ้ายอย่างนี้นะครับทีนี้วนซ้ายออกมาอย่างนี้นะครับ เฟสที่สองนะครับคอยสุดท้ายนะครับของเฟสที่สอง ครับผมนี่นะครับเราก็ได้มาเฟส ที่สองแล้วนะครับครบแล้วนะครับผมเนี่ยชุด ชุดหนึ่งนะครับเนี่ยข้อไอคอยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับนี่ครับ ครับพอเราได้เฟสที่หนึ่งที่สองมานะครับต่อไปเราก็จะลงเฟสที่สามนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับเฟสที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้น ที่หนึ่งของเฟสที่สองนะครับต่อไปต้นที่หนึ่งของเฟสที่สามก็จะลงตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้นะครับบนขวาไปลงเข้ามานี่นะครับนี่ บนเข้าร่องนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชุดแรกของเฟสที่สามนะครับ นะครับมาทับ ชุดเฟสที่สองนะครับ ทับแล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับบนขวาลงไปนะครับต่อไปก็จะลง ร่องนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่นะครับ ลงทีนี้จะบนซ้ายมาอย่างนี้นะครับ ให้โค้งไปอย่างนี้นะครับ เข้านู่นแล้วก็ออกมานี่นะครับ นี่นะครับพันเสร็จแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับบนออกมานี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสองคอยนะครับสองคอยก็จะเข้านี่นะครับ วนเข้านี่แล้วออกมานี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็วนครบรอบนะครับ ครับผมแล้วก็มาพันชุดต่อไปนะครับอันนี้คอยหนึ่งแปดนะครับ สองสาม เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ตัวนี้เราไม่ต้องพลิกคอยนะครับ ตัวนี้จะรีดแล้วก็ลงไปเลยนะครับ ลงร่องนี้ก่อนนะครับ ลงหนึ่งแปดก่อนนะครับ ก็จะเหลืออยู่ร่องหนึ่งนะครับร่องนี้นะครับถัดมาก็เป็นร่องหนึ่งสิบนะครับ พอใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับลงเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับต่อไปเราก็จะเหลืออยู่ร่องนี้กับร่องนี้นะครับลงหนึ่งสิบนะครับ ก็มาพันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รีดลวดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลงเลยนะครับ ร่องนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ดัดครับลงเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปคอยสุดท้ายนะครับ คอยสุดท้ายของเฟสที่สามเลยนะครับ ก็จะวน ออกนี่นะครับออกมานี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาพันคอยสุดท้ายของเฟสที่สามนะครับ ของคอยหนึ่งแปดนะครับ คอยนี้เราจะพลิกนะครับ คอยสุดท้ายนี้เราพลิก เวลาเราพลิกคอยก็เหมือนกับกับเวลาเราจับ จับหัวสายนะครับ เป็นต่อหางหางนะครับ หัวหัวหางหางอย่างนี้นะครับ หางหนึ่ง หางหนึ่งหางสี่ นะครับ หางหนึ่งหางสี่ หัวสี่หัวเจ็ดหางเจ็ดหางสิบนะครับ วงจรของมอเตอร์ห้าแรงนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น ต้นต้นที่หนึ่ง นะครับกับ กับต้นที่สิบนะครับต้นที่หนึ่งออกมาเป็น U นะครับต้นที่สิบออกมาเป็น X นะครับ เป็นหางนะครับต้นที่สิบ นะครับคอยสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ จะได้มาแบบนี้นะครับนี่นะครับหลังจากที่เราพันครบสามเฟสนะครับเราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ต้นที่หนึ่งต้นที่สามต้นที่ห้านะครับ ออกมาเป็น U V W นะครับส่วนหางก็จะเป็น นะครับ X Y Z นะครับ ต้นต้น U หาง X นะครับ ต้น V หาง Y นะครับ ต้น W หาง Z นะครับ จะออกมาแบบนี้ครับเวลาเวลาเข้า terminal เขาก็จะเอาเอาหางนี้รวมกันนะครับ หางนี้รวมกัน สามเส้นนี้นะครับไปก็จะเข้า U V W นี่นะครับ นะครับก็จะครบวงจรนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับมอเตอร์ห้าแรงนะครับ เดี๋ยวรอต่อสายนะครับทีนี้ต่อสายแล้วก็ อาบน้ำยานะครับผม สำหรับวิธีพันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ